สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ Panadda Story กับอุ๋ยปนัดดาประสิทธิเมกุลนะคะ ความอดทนและความมุ่งมั่นในการทำงานค่ะทำให้หญิงสาวคนหนึ่งที่มีสภาพร่างกายที่ไม่พร้อมจากโรคโปลิโอ ซึ่งเธอสามารถผันตนเอง กลับมาเป็นนักธุรกิจหญิงที่ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน และก็มีความสุขในการดำเนินชีวิต จากการคิดดีแล้วก็พูดดีค่ะ วันนี้เราจะมาฟังถึงแนวคิดในการทำงานให้ประสบความสำเร็จจากคุณจินทาทิพย์สินโสภิตเจ้าของธุรกิจโรงงานตัดเย็บเสื้อผ้ากันค่ะ
ไอ้ที่ว่า คนพิการเนี่ยเขาไม่ยอมรับใช่ พี่เนี่ยเป็นคนขอทานมาตั้งแต่พี่ออกไปทำธุรกิจครั้งแรกแล้วรู้ไหมหนูพอกดกิ่งเขามาเปิดประตูพ่อของพ่อค้าเนี่ยที่เราจะไปขายเขา เปิดประตูเสร็จ ดีใจมากเพราะว่าเขาหยิบกุญแจให้เราใช่ไหมไม่ใช่เหรียญสลึง เหรียญ25 สตางค์เนี่ยให้พี่มีถึงวันนี้ กล้าถึงวันนี้ พอเขาให้เหรียญสลึงมาบอกไม่ใช่ค่ะก็ไม่รับ เราทำยังไงที่จะให้ไม่ให้เขารู้ว่าเราเป็นคนขอทาน พอตอนนี้พี่ไปครั้งหนึ่งขายได้เลย รีบรายงานตัวเลย พูดภาษาจีนกับเขา ก็แปลเป็นไทยว่า ลุง วันเนี้ย อาเฮียอยู่ไหม หนูจะเอาพลอยมาขาย ฮ่อฮ่อฮ่อได้รีบเปิดประตูไป วันนั้นน่ะประสบความสำเร็จตั้งแต่วันนั้น คนพิการถ้าอยู่กับ องค์กรที่คนขาดีเนี่ย เราจะทำไงให้อยู่ได้ใจเราต้องเปิดอย่าไปคิดอย่าไปน้อยเนื้อต่ำใจความพิการของเราให้กำลังใจเราอยู่เสมอและกำลังใจเนี่ยจะทำให้โตใจเราจะโตไม่ใช่ตัวเราโตเพราะใจเราโตเนี่ยมันเต็มอิ่มแล้วอะเหมือนคนเรามีความสุขแล้วเราก็จะได้ทุกอย่าง แล้วเราจะเข้ากับสังคมกับคนขาดีได้
ทุกสิ่งทุกอย่างสามารถสำเร็จได้ด้วยใจค่ะ ถึงแม้ว่าจะมีร่างกายที่พิการนะคะ แต่ว่าใจไม่พิการ ความคิดไม่พิการ คุณก็สามารถประสบความสำเร็จในชีวิต แล้วก็สามารถเป็นคนดีของสังคมได้ค่ะสำหรับวันนี้ดิฉันปนัดดาประสิทธิเมกุลลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
อย่าไปคิดอย่าไปน้อยเนื้อต่ำใจความพิการของเราให้กำลังใจเราอยู่เสมอและกำลังใจเนี่ยจะทำให้โตใจเราจะโตไม่ใช่ตัวเราโต